พรรคก้าวไกลเริ่มต้นจากการทำงานการเมืองเพื่อต้องการการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการนำเสนอชุดนโยบายที่แสนเรียบง่ายเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างเป็นระบบและยั่งยืนด้วยจุดยืนอุดมการณ์ทางการเมืองแบบประชาธิปไตย แต่ความฝันอันเรียบง่ายที่เราอยากเห็นประเทศไทยการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต กลับถูกมองว่ากำลังทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการผลักดันวาระก้าวหน้าในสังคมให้กลายเป็นวาระต้องทำเช่นการปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาดยกเลิกเกณฑ์ทหาร ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ประชาชนให้การตอบรับอย่างล้นหลามรวมไปถึงการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีที่มีผู้อุดหนุนภาษีให้กับพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งมากที่สุดทุกปีและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 พรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจจากประชาชนสูงสุด 14 ล้านเสียงได้ผู้แทนราษฎร 151 คน
วันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ไม่ว่าวันที่ 14 พฤษภาคมท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผม ผมได้ยินท่าน ผมจะเรียนรู้จากท่าน และผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย 14 พฤษภา เข้าคูหา กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต เลือกด้วยความหวังไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว คำตอบสุดท้ายชัดเจนตรงไปตรงมาก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าพรรคก้าวไกลทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเราทำได้ได้สำเร็จแล้วแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะประสบความสำเร็จชนะเลือกตั้งได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรแต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่การไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก นั่นคือการมุ่งทำงาน ไม่ใช่การจ้องล้มรัฐบาลเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่คอยค้านทุกประเด็น แต่เป็นการทำงานเชิงสร้างสรรค์ ติชมในสิ่งที่รัฐบาลทำ และสามารถเสนอสิ่งที่ดีกว่าให้ประเทศไทยได้ เพื่อปูพื้นฐานทำงานเปลี่ยนแปลงความคิด รณรงค์เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นรัฐบาลของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และไม่ว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่ เราก็พร้อมเสมอ
เราจะเป็นฝ่ายค้านที่สะสมชัยชนะไปเรื่อยๆ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดของพี่น้องคนไทย
สำหรับการสร้างพรรคให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงนั้น จำเป็นต้องมีฐานสมาชิกพรรคที่เข้มแข็งและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พรรคก้าวไกลตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราต้องมียอดสมาชิกพรรคทะลุ 100,000 คนในปี 2567 นอกจากนี้พรรคยังตั้งเป้าหมายว่าจะประชุมจัดตั้งตัวแทนพรรคประจำอำเภอและประชุมเพื่อจัดตั้งสาขาพรรคให้ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศภายในปี 2567 ทั้งหมดนี้เพื่อพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการทำงาน กำหนดตัวผู้บริหารพรรคและผู้แทนราษฎรของตนเองได้อย่างแท้จริง สำหรับการทำงานในสภา พรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลในการดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารราชการแผ่นดิน การตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน หรือแม้แต่การเสนอแนะแนวทางหรือตัวเลือกที่ดีกว่าให้รัฐบาลนำไปปฏิบัติ นอกจากนั้นพรรคยังใช้กลไกคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นระบบ ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เช่น การรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน การตรวจสอบฝ่ายบริหาร ศึกษาปัญหา ทำร่างกฎหมาย และขับเคลื่อนนโยบาย นอกจากนี้พรรคก้าวไกลยังได้เสนอ 14 ชุดร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศ รวมหลายสิบฉบับ เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา และตราเป็นกฎหมายบังคับใช้ต่อไป ตามแนวนโยบายที่พรรคก้าวไกลได้เคยสัญญาไว้เมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้ง โดยทุกท่านสามารถติดตามความคืบหน้าได้ที่เว็บไซต์ moveforwardparty.org
พรรคก้าวไกลเราได้เตรียมร่างกฎหมายไว้ทั้งหมด 50 กว่าฉบับ เราได้ยื่นร่างกฎหมายเปลี่ยนประเทศเข้าสู่กระบวนการของสภาไปแล้ว 27 ร่าง ครอบคลุมวาระทั้งการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ณ เวลานี้ก็มี 14 ร่างที่อยู่ในกระบวนการของการรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน วันนี้ผมคงไม่มีเวลาครับที่จะมาอธิบายรายละเอียดของเนื้อหาสาระของทุกร่าง แต่ผมภูมิใจมากครับที่จะนำเสนอกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคน ว่าถ้าหากใครต้องการที่จะไปเช็คว่ากฎหมายแต่ละฉบับนั้นอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ผู้สนับสนุนของเราได้จัดทำเว็บไซต์ครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าไปเช็คสถานะได้ หรือหากสมาชิกท่านใดอยากจะเข้าไปอ่านรายละเอียดของกฎหมายและแสดงความเห็น เว็บไซต์ของสภาก็เปิดให้ทุกคนสามารถกดเข้าไปและคอมเมนต์ได้ และสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดที่จะมานำเสนอในวันนี้ครับ ก็คือว่าหากสมาชิกท่านใดหรือประชาชนท่านใดอยากจะรู้ว่ากฎหมายเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแค่ไหนประชาชนจะได้อะไรจากกฎหมายเหล่านี้ทางเราครับได้จัดทำหนังสือพิมพ์จำลอง เพื่อฉายภาพไปเห็นว่าหากกฎหมายเปลี่ยนประเทศได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรประเทศไทยในอนาคตจะหน้าตาอย่างไร แต่แน่นอนครับถึงแม้หลายคนอาจจะเห็นถึงความพยายามของพวกเราในการผลักดันกฎหมาย คำถามหนึ่งที่เขาอาจจะมีในใจก็คือว่าในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรพวกเราจะเสนอกฎหมายไปทำไม มันจะผ่านความเห็นชอบของสภาได้จริงหรือ ทุกท่านครับผมต้องยืนยัน กับพี่น้องประชาชนทุกคน ว่าเป้าหมายของการผลักดันกฎหมายของก้าวไกลนั้นคือการพยายามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสองสมรภูมิรบที่สำคัญ สมรภูมิรบที่หนึ่งครับคือสมรภูมิรบในสภาผู้แทนราษฎรที่มีเป้าหมายในการเปลี่ยนตัวบทกฎหมาย แน่นอนครับเวลาเราเสนอกฎหมายเราไม่ได้เสนอเอามันเราไม่ได้เสนอเอาเท่แต่เราเสนอเพราะเราหวังผล เราทราบดีว่าเราเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรเราทราบดีว่าลำพัง150เสียงจากสสพรรคก้าวไกลไม่เพียงพอที่จะผลักดันให้กฎหมายนั้นสามารถผ่านความเห็นชอบจากสภาได้ แต่คณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานก็บอกเราครับ ว่าหากเราสามารถหาแนวร่วมจากสสขั้วรัฐบาลได้เกิน100คน หรือหากพรรคแกนนำรัฐบาลที่มีสส140คนเกิดเห็นชอบกับร่างกฎหมายของเราบางฉบับที่สอดคล้องกับนโยบายของเขากฎหมายเหล่านี้ก็สามารถได้รับความเห็นชอบจากสภาได้แม้พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นอาจจะไม่ได้เห็นตรงกัน และคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานครับก็ให้ความหวังกับเราเช่นกัน ว่าถ้าย้อนไปในวันที่เรามีสสแค่50กว่าคนยังมีกฎหมายหลายฉบับเลยครับที่เราแพ้แบบฉิวเฉียดในสภาอย่างสุราก้าวหน้าที่แพ้ไปเพียงแค่2เสียง ดังนั้นในวันนี้ที่เรามีสสเพิ่มขึ้นเกือบ3เท่า แล้วทำไมเราจะไม่กล้าคิดกล้าฝันกล้าเชื่อว่าเราจะสามารถผลักดันกฎหมายให้สามารถผ่านและได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรได้ แต่ทุกท่านครับผมไม่คิดว่าความสำเร็จเรื่องการผลักดันกฎหมายของเรานั้นควรจะถูกประเมินควรจะถูกวัดผลจากเพียงคำถามเดียวว่าตกลงแล้วสภาผู้แทนราษฎรจะเห็นชอบกับกฎหมายของพรรคก้าวไกลกี่ฉบับ เพราะว่าสมรภูมิรบที่สำคัญสมรภูมิที่2ครับ คือสมรภูมินอกสภาที่มีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้คน ถึงแม้เราอาจจะแพ้โหวตในสภา แต่การได้นำเสนอและใช้เวทีสภาเพื่อพูดถึงหลักการและเหตุผลของเรานั้น จะเป็นวิธีที่ทรงพลังมากครับในการเพิ่มแนวร่วมและเพิ่มจำนวนผู้คนที่หันมาเห็นด้วยกับเราและหันมาเรียกร้องประเด็นดังกล่าวร่วมกับเราจนทำให้หลายวาระที่สมัยก่อนอาจจะดูเป็นไปไม่ได้กลายมาเป็นวาระที่แทบทุกฝ่ายทางการเมืองไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป หาก1 ปีที่แล้วครับเราไม่ได้มีโอกาสอภิปรายร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมในสภามาถึงวันนี้อาจจะยังมีบางฝ่ายที่พยายามจะอ้างว่าพรบคู่ชีวิตก็เพียงพอแล้ว หาก1 ปีที่แล้วครับเราไม่ได้มีโอกาสอภิปรายร่างกฎหมายสุราก้าวหน้าในสภามาถึงวันนี้อิทธิพลของกลุ่มทุนผูกขาดก็อาจจะทำให้ปัญหานี้ถูกซุกไว้ใต้พรม ดังนั้นครับ ไม่ว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จในการแก้ตัวกฎหมายตั้งแต่วันนี้ หรือว่าวันนี้เราจะทำได้เพียงการหว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิดให้กับสังคม ผมยืนยันครับ ว่าไม่เร็วก็ช้า ความพยายามของเราในวันนี้ จะผลิดอกออกผล และการผลักดันกฎหมายเหล่านี้จะเป็นหมุดหมายสำคัญในการนำไปสู่ประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม
หากเราคือความหวังของท่าน หากเราคือความเปลี่ยนแปลงที่ท่านต้องการ มาร่วมเดินทางไกลกับพวกเรา สร้างพรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคของประชาชน โดยประชาชน และเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง สมัครสมาชิกพรรคก้าวไกล ร่วมทำกิจกรรม ร่วมกำหนดทิศทาง ร่วมเลือกตัวแทนของพวกเรา บริจาคเงินให้กับพรรคก้าวไกล เพื่อเดินหน้าทำกิจกรรมเปลี่ยนแปลงประเทศ กรอกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปี อย่าลืมกรอกรหัส 164 ให้กับพรรคก้าวไกลเต็มแม็กซ์ 500 บาท โดยท่านจะไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เพราะรัฐจะหักภาษีที่ท่านต้องจ่ายอยู่แล้ว มาให้กับพรรคก้าวไกลใช้ดำเนินกิจกรรมทางการเมือง มาร่วมกันทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเราทำได้ มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย
นับจากนี้ต่อไป ขอให้เราเอาน้ำตาไว้ข้างหลัง เอาความเสียใจไว้ข้างหลัง ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจอีกต่อไป เราลองนึกถึงสังคมการเมืองไทยก่อนที่จะมีอนาคตใหม่ ก่อนที่จะมีก้าวไกล วันนี้ พวกเราช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลง มากมายขนาดไหนไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจมีอย่างเดียว คือต้องเดินหน้าจับมือร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มากกว่านี้ให้มากพอเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เดินหน้าร่วมกันสมาชิกพรรคก้าวไกลก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า ไม่คิดถามว่ามันไกลเท่าไร เราไม่เคยหวาดกลัว เดินตบเท้าบนเส้นทางท้าทายเกี่ยวแขนกันถ้าใครหกล้มต่อจากนี้คือนาทีวัดใจ เชิญทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
โอ้กดไลก้าวไกลขึ้นหาน มุ่งทะยานสู่การเปลี่ยนแปลง เฮาหอมแห้งสร้างขวัญวันใหม่ อธิปไตยของประชาราช มวลไทยรอขึ้นเอิกขึ้นใจ มือนี่ไทยอีสานประกาศ เอาอำนาจคืนให้เจ้าของ ราษฎรทั้งพ้องเจ้าของประเทศ
เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เรา คือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง